ที่ไปเกาหลีครับ
ว่าไปถ่ายซีรีส์
เห็นภาพบางคนแบบเขาไปแล้วฮันนีมูน
อ๋อก็ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับก็ไปทริปนี้ก็ไปหลายที่ไปแบบ สถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะมีอัพลงให้ดูใน YouTube ด้วย ครับก็ไปใส่ชุดไปแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำไง
ใช่
ไม่เคยทำก็เดี๋ยวอาจจะมีละครสั้น
อุ้ย
แอบไปถ่ายมา
รอ
ใช่ในวัด ถ่ายในนั้นถ่ายเล่นกันเองละครคุณธรรม นะถ่ายเล่นกันเอง
อันนี้
แต่ยังไม่รู้ว่าจะลงดีไหม
เพราะมันเป็นยังไง
ไม่มีอะไรก็เป็นการ ตามหาหัวใจแล้วกัน กำกับโดยคุณคิมเบอร์ลี่ครับ
ทำไมถึง มีพล็อตนี้เกิดขึ้นมา
ก็เห็นว่าช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังดังฮะเราก็เลยสักหน่อยหนึ่งละครสั้นสั้นมากๆอะนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
คือปล่อยผ่านไหนอะคะ
เราก็อาจจะได้เห็นใน IG เห็นใน YouTube ของผมนี่แหละเดี๋ยว
ช่วงนี้อยู่ในการตัดต่อ
ตัดต่ออยู่ใช่ตัดต่ออยู่ครับตัดต่ออยู่
ตัดต่อ
ต่ออยู่ใช่ใช่
ชอบไหมคะ
ชอบสนุกสนุก ก็สนุกดีนะ สั้นมากๆอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวัง แต่มีให้ดูแต่มีให้ดู